แล้วต้นไม้ทุกต้นอาจารย์วินัยจะรู้หมดอ่ะต้นอะไรตรงไหนตรงไหนอยู่ไงปลูกไว้เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่นะครับจะรู้หมดเลย ถูกไหมครับ เนี่ยดึงกันไหมดึงลากกันเอาประเภทสูงใหญ่มาทั้งนั้นเลยเรามาลากมาดูกัน ฝรั่งฝรั่งมามากันหมดนะครับ แล้วก็นี่ฝ่ายหุงหาอาหาร นี่อาจารย์วินัยนะครับเนี่ยนั่งหันหลังให้เนี่ย เห็นไหมผมสวอนเล็กเลยหกปี ให้คณะบดีคณะวรรณศาสตร์เอานักศึกษาวรรณศาสตร์มาช่วยปลูก เนี่ยก็ปิ้งกันไปหลายคู่เหมือนกันแหละ เพราะเราลูกสาวเยอะแล้วก็ห่วงวัวขึ้นคานกัน หม่อมยาใจกิตพงศ์ก็มาดูข่าวลืออาจารย์มาลีก็มาดูนี่คณะบดีคณะวิทยาศาสตร์คนแรกดร สุวิทย์อะไรวิทย์ ไม่รู้สนิทกันอยู่นะคุยกันบ้างนี่รุ่น ไม่ไม่ท่านท่านอาจารย์ไวยวิทย์พุทธารีท่านให้ท่านกับผมเป็นกันเองมากดรไวยวิทย์พุทธารีคณบดีคนแรกคณะวิทยาศาสตร์ ท่านชอบผมมากท่านท่านท่านไม่เห็นเลยว่าผมกวนตีนท่านชอบ เนี่ยแล้วเราก็ทำงานกันรุ่นแรกๆคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยต้อนรับผมเจ้าใจมาเลยบอกที่ข่าวว่านักศึกษาคือฝ่ายอธิการวิทยาลัยทับแก้วไปฟ้อง ไปฟ้องว่านักศึกษาพวกนี้มาก่อตัวกันมีอาจารย์วินัยเป็นนำร่องล้มล้างราชล้างราชราชวงศ์ล้มล้างระบบวิทยาลัยทับแก้ว อาจารย์เย้ายาใจกิตพงศ์ก็เลยตั้งกรรมการสอบสวน สอบสวนไปสอบสวนมาคนที่กล่าวหา ถูกไล่ออก เพราะตอแหล อาจารย์ก็เลยเฮล อยู่รอดมาได้รู้ตัวไหมครับ นี่จะเป็นภาพนักศึกษาทำกันอยู่หลายปีมากนี่รุ่นสองคณะศึกษาศาสตร์ นะ ก็ทำกันเรียกว่านักศึกษารุ่นแรกนี่ใช้ชีวิตแบบ บุกเบิกมากนะครับ เนี่ยพอมันเปิดสระแก้วแล้วโอ้โหมัน จะมีความสุขมากนะครับต้นมงต้นไม้ตรงนี้ตรงนี้ปัจจุบันเป็นตึกศิลปศาสตร์เมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะของวิทยาลัยทับแก้ว ทิ้งมาทิ้งหน้าบ้านเลยผู้ดีอะไรก็ไม่รู้มันทิ้งขยะอยู่หน้าบ้าน อาจารย์ก็ไปเอารถเทศบาลมาขุด นะครับออก นี่ก็เริ่มปลูกต้นไม้เนี่ยสะพานสระแก้ว เดี๋ยวนี้มันล่มไปหมดแล้ว เดี๋ยวนี้มีศาลาอยู่นี้ที่อาจารย์ออกแบบไว้นะครับ คืนพวกจิตรกรรมวัฒนศิลป์แดกเหล้ากันข้ามเอง นะครับนักศึกษาก็มาช่วยกันปลูกต้นไม้มันร่มรื่นหมดตรงนี้มันเป็นป่าแล้วรู้ตัวไหมครับ เห็นไหม เก้าอี้ที่ตั้งยังสองเราเลยสองเราเราคอยแสงแดดส่อง นะแล้วสระแก้วมันให้อะไรที่มันสุดยอดอย่างภาพนี้อย่างกับภาพเขียนอิมเพรสชันนิสต์หน้าคณะอักษรศาสตร์นักศึกษาสบายๆมีกีตาร์ทำงานทำการแสงอุ้มลุมสวยงามชีวิตมันมีความดีงามขึ้นเยอะเมื่อสิ่งแวดล้อมมันมีคุณค่าขึ้น นะครับ อ่าอันนี้ตึกตึกตึกวิทยาศาสตร์ตึกแรกตอนนี้รื้อไปหมดทั้งหลังแล้ว ไม่เหลือ ตรงนี้คือตรงนี้คือตึกกระทะตรงนี้เจ๊ตุ่มขายฝรั่งกับสับปะรด นะครับ อันนี้เมื่อก่อนก็จะมีโรงอาหารที่เรียกศาลาแดงคือเอ่อเป็นเป็นโรงง่ายๆสี่อันวางกันก่อนจะกินก็เดินทักษิณาวัตรหนึ่งรอบก่อนไปนั่ง นะครับ แล้วก็เป็นเก้าอี้ดนตรีมาก ลุกลุกเสียมา แยกกันแยกกันนะครับ นี่คือมนตรีเกณฑ์อักษร นะครับนี่คนนี้ออดนี่ปัจจุบันเป็นคณบดีคณะ ออดเป็นคณบดีคณะอะไรอะมนุษยศาสตร์ใช่ไหม มนุษยศาสตร์นี่อาจารย์ดรประหยัดอยู่ภาคฝรั่งเศส นี่อาจารย์ชิวดรูศาสตราจารย์ตัวยาวทะลึ่งที่สุด นะครับเป็นอธิการบดีของมหาลัยชิคาโกเป็นฝรั่งเศสคนแรกที่ งานถวายปริญญาดุษฎีพระเทพ ฝรั่งคนนี้ก็พูดไทยได้เยอะมากเขียน บทตำราภาษาไทยศัพท์โบราณภาษาสมัยอยุธยาว่า ศัพท์อันนี้เป็นคำโบราณเขียนว่าอะไรเขียนเป็นเป็นนั่นเลยเป็นเรื่องราวเลยเก่งมากเลยแล้วแล้ววันที่พระเทพเสด็จอีดาโก้ฝรั่งเศสแล้วไปรับดุษฎีบัณฑิตคนไทยก็จะงงมากฝรั่งยิ่งมาหอมแก้มพระเทพเฉยเลย หอมแบบ คนนี้ป่าวาจาสุดยอดมีอยู่วันหนึ่งปีที่แล้วเขามาหาอาจารย์ อาจารย์ก็ยังอยู่บ้านอยู่ในมหาวิทยาลัยยังไม่ได้ออกตอนนี้เพิ่งออกไปสดๆร้อนๆเมื่อเดือนที่แล้ว เพราะว่าบ้านตัวเองยังปลูกไม่เสร็จ เขาก็มาอยู่ก็มาพักกับวินัยตลอดพักอยู่บ้านวินัย วันหนึ่งเขาก็เดินออกไปซื้อบุหรี่ที่มินิมาร์ทหน้ามหาวิทยาลัย ปีที่แล้วเอง ก็มีนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง ทักว่าเฮ้ยฝรั่งสูงเป็นเปรตด้วย ชีบอกนี่หนู สัมมาคารวะครูบาอาจารย์หน่อย การที่ครูสูงเนี่ยเป็นธรรมของหนูของครู นะครูแต่การที่หนูอ้วนกระตุกหนูไปหาหมอเถอะ แสบสุดๆ สมัยเขาเรียนอยู่ที่นี่เขาจบภาษาไทยปริญญาตรีมาแล้วก็มาใหม่ๆก็มาพักเสาร์อาทิตย์อาจารย์บุญชุบบุญคณบดี หัวหน้าภาควิชาฝรั่งเศสก็บอกวินัยดูแลอาจารย์ชิวหน่อยนะ ชิวมาหน่อยก็จะเรียบร้อยพูดจาพูดจาภาษาเหมือนกับคนเรียนภาษาอังกฤษในประเทศไทยแล้วไม่เคยไปเมืองนอกอ่ะก็พูดในภาษาที่เขาไม่พูดกันแล้วในโลกนี้ นะครับเขาจะพูดเรียบร้อยมากมีวันหนึ่งเขาก็ไปเดินไปองค์พระ ไปซื้อผลไม้เมื่อก่อนหน้าองค์พระจะไปร้านผลไม้ เขาไปต่ออะไรก็ไม่รู้ว่าแม่ค้าก็ด่าฝรั่งร้อยคุย ชิวเดินกลับมาหาวินัยวินัยร้อยคุยแปลว่าอะไร ชิวเดินกลับไปที่องค์พระขามันยาวมากก็แค่ไปเดินถึงเลยแล้วไปเท้าเอวหน้า มึงที่หมื่นคน แม่ค้าขำจริงเลย เอาผลไม้ให้เลย ความจริงคำว่าควยไม่ใช่คำหยาบเป็นคำพระภาษาบาลีมาจากคำว่าเขาอายุย แต่มันออกเสียงไม่ได้มากคนไทยก็เลยเป็นควยกันแล้วกัน เออ เดิมก็มีคำไทยแท้ๆเรียกหำตรงข้ามกับหีธรรมดานี่แหละ ของคู่กัน อะไรกันนักกันหนาไหนเปิดนมดูที่สีลมหน่อยทำเป็นตื่นเต้น มึงมีโลกไม่มีลมให้โลกมึงดูดมึงไปมีปัญหาสิ นักศึกษาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น นะครับ ระบบโซตัสความงามความเหน็ดเหนื่อยความดีทายแล้วตกแล้ววิ่งเรียนหาวิชาพละเรียนบ้างอะไรบ้างว่ากันไป นะครับนี่ถูกไหมครับ ก็ตึกหลังแรกนี่รู้ไหมตึกกระทะเดินเป็นอย่างนี้ มันออกแบบเสร็จแล้วคนที่สอนหนังสือเนี่ย คอต้องมีแบบนี้ มันออกแบบมันเป็นเพื่อนตัวเองมันเอามันไม่ทำแบบตามงบประมาณแล้วมันก็ไปเอาแบบศิริราชเข้ามาที่เขาไว้ออกแบบไว้เรียนผ่าศพกัน มันต้องชะโงกดูเวลาผ่าศพ นะครับมันออกแบบสร้างเสร็จแล้วเป็นอย่างเงี้ย มันนอกจากอุบาททุเรศแล้ว และไอ้ครูที่สอนเนี่ยสอนไปสองชั่วโมงเนี่ยคอหักแล้ว แล้วที่แย่คือ เครื่องชั้นในหลากสีของนักศึกษาเนี่ยมันแพรมาหมดเลย ในยุคที่เขารุ่งสร้างกัน นะครับโอ้มันแย่มากเป็นตึกที่อาจารย์ด่ามันไม่พออาจารย์ปลูกต้นไม้บังข้างหลังเลย ตอนหลังก็เลยทุบตึกออกเหลือแต่เสาปูนเสาเข็มไว้แล้วก็สร้างใหม่ซึ่งนั่งวันนี้เป็นตึกที่ใช้ได้ เนี่ยโง่และขยันสร้างแล้วมีปัญหาโง่และขยันสร้างปัญหาเนี่ยอย่าให้มันเจริญพันธุ์ได้ สระแก้วในยุคหนึ่งก็แย่มากนักศึกษาบางคนก็ไม่รู้ไปขโมยปลาที่เขาทดลองพันธุกรรมมาแดกกัน อาจารย์ก็ด่าว่ารู้ไหมมึงโง่อย่างไม่น่าเชื่อเลย มึงมีความสามารถที่จะเอาปลาพวกนี้มาแดกด้วย นะแล้วก็ทิ้งขว้างเละเทะตุ้มเป๊ะนะครับมีวันครบรอบอะไรยี่สิบห้าปีวิทยาศาสตร์มันเข้ามากัน ไอเด็กรุ่นแรกมาก็มาปีสองนะมาปลุกอาจารย์ตื่นเถอะทำไมกันปล่อยให้สระแก้วเป็นอย่างนี้ล่ะเฮ้ยชิบหายกูกลายเป็นสัปเหร่อเพราะสระแก้วไปแล้ว นะก็เข้าใจความเจ็บปวดของรุ่นแรกก็เอามาทำไปปฏิรูปวัฒนธรรมก็บอกมหาลัยโทรศัพท์บอกให้สีอาจารย์มีรองมีรองอธิการบดีกี่คนจะบอกมีทั้งหมดห้าคนที่ดูแลสระแก้วอาจารย์มัดกับมันโคนต้นไม้ทั้งคืนเนี่ยให้มันดมดมกลิ่นน้ำเน่าที่เกิดจากหอยหงายท้องตายเนี่ยถ้าคืนมันจะได้รู้ว่ามันเน่าอย่างมหาศาลเลยสระแก้ว ผู้บริหารไม่เคยรู้เรื่องเลย นั่นแหละจุดนั้นอธิการก็พับแขนเสื้อมาเองแล้วก็ลุยเลยสั่งให้นั่นนั่นนี่นั่นนี่นะแต่ก็วินัยอาจารย์วินัยต้องใช้วิธีอาจารย์อธิการเรียกกำนันมหาลัย ใครมีปัญหาอะไรก็ไปฟ้องกำนัน นะ สระแก้วมันก็กลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่ง ต้นไม้ป่านะครับ นกมันฝูงนะครับเนี่ยเป็นป่าจริงๆนะแต่ตอนนี้มันก็เป็นอะไรที่มันครูก็ทำใจเหมือนกันไป นะมองสระแก้วจากตึก ห้าสิบปีสระแก้วไปกลายเป็นสัญลักษณ์ของสะพานสระแก้วกลายเป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณของสถาบัน ตอนนั้นมันจะสร้างทาง สี่เลนข้ามจากศึกษาศาสตร์ข้ามสระแก้วมาฝั่งนี้ อาจารย์บอกมึงเหยียบศพกูตายก่อน แล้วมึงก็คิดจะสร้าง มันเลยถอย คณะบดีคณะสถาปัตย์ถอย นะอาจารย์ไม่กลัวเพราะว่าลูกๆกันนะ นะ แต่นี้ต้นไม้มันเยอะแยะเป็นที่เดียวที่เราไม่ได้ฉีดยานกแมลงนกต่างๆมากมายอยู่ที่นี่นะครับ สถาบัน แสดงความเป็นมนุษยนิยมที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติ Harmonious with the nature นะครับโลกข้างหน้าเป็นโลกของการแคร์กับเรื่องวงจรคาร์บอน สินค้าในโลกนี้ในยุโรปมี carbon footprint แล้วบอกได้ว่าสินค้านี้ผลิตโดยการสร้างคาร์บอนเท่าไหร่ เหตุการณ์โลกได้เปลี่ยนโลกร้อนขึ้นนะครับ เราจะเรียนกันอยู่แบบนี้ มีวิสัยทัศน์แบบนี้ โดยที่ไม่มองการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เปลี่ยนไปแล้ว เราจะพบตัวเองได้ยังไง เอาละอย่างไรก็ตามมหาศิลปากรก็โชคดีที่พระเทพมาเรียนคณะโบราณคดี หลังจากจบอักษรศาสตร์แล้ว นะครับ แล้วก็อดีตอาจารย์ไขศรีนี่หม่อมราชวงศ์ทองใหญ่ทองใหญ่ เป็นคณะเป็นอธิการบดีคนก่อน อาจารย์ไขศรีไขศรีตอนนี้ก็เป็น นายกสภามหาลัย หลายแห่งนะมนเรศวรมพะเยา นะใครไปมพะเยาจะตกใจเลยเหมือนเมืองหลวงเนปิดอร์เลย งบประมาณมัน หกพัน ล้านมันลงตุ้มพื้นที่หก ห้าร้อย พื้นที่ ห้าพันห้าร้อย ไร่ นะครับ ใหญ่โตมาก อัศจรรย์มาก นี่ เส้นทางวิบากกรรมของศิลปากรจากสนามจันทร์ไปแหลมผักเบี้ย